สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆ ก็มาเจอเจอกับคุณครูปรวยอีกเช่นเคยค่ะ
และคุณครูปาค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ หัวข้อที่เด็กๆจะได้เรียนวันนี้นั่นก็คือ อาหารดีมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ
นิทานเรื่องป๋องแป๋งไม่อยากกิน ไม่ ไม่เอา ไม่เอา เสียงไม่เบาไม่อยากกิน คำนี้แม่ได้ยิน ลูกไม่กินแม่อ่อนใจ ป๋องแป๋งจ๋า ป๋องแป๋ง ลูกอยากแข็งแรงใช่ไหม วันนี้ป้าลำไย พาพี่ไผ่มาเล่นด้วย มามาเล่นบอลกัน วิ่งเร็วพันพี่เตะสวย ปีนป่ายพี่ไผ่ช่วย แบกเครือกล้วยพี่แบกเอง พี่น้องชอบวิ่ง พี่แข็งแรงน้องอยากเก่ง ต้องกินเพื่อตัวเอง ถ้าอยากเก่งตั้งใจฟัง ก่อนกินก่อนเริ่มมื้อ ต้องล้างมือก่อนทุกครั้ง สะอาดแล้วไปนั่ง กินไม่ดังค่อยค่อยเคี้ยว ควรหัดกินหลายอย่าง เค็มหวานจางจืดเปรี้ยว และกินผักใบเขียว เคี้ยวเดี๋ยวเดียวหมดคำ ควรนั่งกินเป็นที่ ตักพอดี หม่ำหม่ำหม่ำ กินไม่หก อ้ำอ้ำ ทุกทุกคำหม่ำให้ดี ฟังแล้วก็คิดได้หนูตั้งใจอยากเหมือนพี่ เริ่มต้นจากมื้อนี้กินให้ดีมีคุณค่า กินปูหอยกุ้งไก่ ลองกินไข่เห็ดเป็ดปลา ผักบุ้งผักคะน้า ถั่วแตงกวากรอบหวาน ตักผัดและตักแกงน้องป๋องแป๋งกินหมดจาน ทุกคนล้วนเบิกบานน้องป๋องแป๋งเก่งจังเลย
สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ
วันนี้ก็มาเจอเจอกับคุณครูปรวยค่ะ
คุณครูออนค่ะ
วันนี้นะคะเราจะทำเมนูอะไรกันดีคะคุณครูออน
ค่ะในสัปดาห์นี้เด็กๆยังเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนเรื่องอาหารดีมีประโยชน์ใช่ไหมคะครูโปย
ค่ะ
วันนี้คุณครูออนและก็คุณครูโปรยนะคะจะพาเด็กๆนะคะประกอบอาหารข้าวผัดแสนอร่อยค่ะ
เมนูที่เราจะทำนะคะ ก็คือข้าวผัดสับปะรดแสนอร่อยค่ะเด็กๆ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและก็อุปกรณ์ในการทำข้าวผัดกันเลยนะคะเด็กๆ
มีข้าวค่ะ
ค่ะ มีข้าวและอะไรอีกนะคะครูโปย
ข้าวอยู่หมู่ที่เท่าไหร่นะคะ
หมู่ที่หนึ่งนะคะ คาร์โบไฮเดรตนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ เป็นเนื้อหมูใช่ไหมคะ อ่า เนื้อหมูและอะไรอีกคะครูโปย
แล้วก็มีแฮมค่ะ
แฮมนะคะเด็กๆ ต่อไปอะไรนะคะ
มีกุ้งค่ะ
อ่า มีกุ้งนะคะเด็กๆ แล้วก็มี
กุนเชียงค่ะ
ค่ะ กุนเชียงนะคะ อ่า แป๊บหนึ่งนะคะเด็กๆ อ่า แล้วก็มีไข่ไก่ด้วยใช่ไหมคะครูโปย
ค่ะ
ค่ะ อาหารเหล่านี้นะคะครูโปยจะอยู่ในอาหารหลักห้าหมู่หมู่ที่เท่าไหร่คะ
หมู่ที่สองค่ะ
ค่ะ โปรตีนนั่นเองนะคะเด็กๆ ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูส่วนผสมต่อนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่า อันนี้คืออะไรคะครูโปย
หอมหัวใหญ่ค่ะ
ค่ะ หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็
ต้นหอม
ต้นหอมนะคะเด็กๆ ต่อไป
แครอทค่ะ
แครอทนะคะ แล้วก็
กระเทียมค่ะ
ค่ะ เอ๊ะ อันนี้เขาเป็นอะไรนะครูโปย เขาเป็นอยู่ในพวกผักหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะครูออน
อ่า อยู่ในอาหารหลักห้าหมู่หมู่ที่เท่าไหร่คะผักเนี่ย
หมู่ที่สามค่ะ
หมู่ที่สามนะคะเด็กๆ ค่ะต่อไปจะเป็นตัวเอกของเรื่องเลยใช่ไหมครูโปย
ค่ะ
คืออะไรคะ
สับปะรดค่ะ
สับปะรดนะคะ สับปะรดเป็นผลไม้ใช่ไหมคะครูโปย
ใช่ค่ะ
อยู่ในอาหารหลักห้าหมู่หมู่ที่เท่าไหร่คะ
หมู่ที่สี่ค่ะ
ห้าหมู่ที่สี่นะคะเด็กๆ เดี๋ยวต่อ
วิตามินค่ะ
ค่ะ ต่อไปเราไปดูเครื่องปรุงใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า มีอะไรบ้างคะครูโปย
เจ้าตัวนี้เลยค่ะ คือน้ำมันค่ะ น้ำมันนะคะ อยู่หมู่ที่เท่าไหร่นะคะครูออน
หมู่ที่ห้านะคะเด็กๆ เป็นไขมันนะคะ น้ำมันอาจจะได้จากทั้งพืชและก็ทั้งสัตว์ก็ได้นะคะเด็กๆ ต่อไปมีอะไรคะครูโปย
เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาค่ะ
ค่ะ น้ำปลาแล้วก็
น้ำตาลค่ะ
ค่ะน้ำตาลนะคะ เอ๊ะ แล้วถุงสีเหลืองนี่คืออะไรคะครูโปย
ผงกะหรี่ค่ะที่จะทำให้รสชาติของอาหารอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ
อ่าผงกะหรี่ ค่ะ เด็กๆ ค่ะ เด็กๆก็ได้รู้ส่วนประกอบของข้าวผัดสับปะรดกันแล้วนะคะในวันนี้ เดี๋ยวต่อไปคุณครูออนแล้วก็คุณครูโปรยนะคะ จะพาเด็กๆไปประกอบอาหารข้าวผัดกันนะคะ ไปเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้นะคะ การปรุงอาหารข้าวผัดสับปะรดกันนะคะวันนี้ค่ะครูออนได้เชิญคุณน้องนะคะ มาเป็นผู้ช่วยนะคะในการทำข้าวผัดแสนอร่อยนะคะ วันนี้ข้าวผัดสับปะรดของเรานะคะ จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะ จะน่าทานหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาติดตามไปพร้อมกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกของการทำข้าวผัดสับปะรดนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ดูตามกันไปเลยค่ะ เราใส่น้ำมันนะคะ ไม่ต้องเยอะนะ แล้วเราก็ดูซิว่ากระทะเราร้อนหรือยัง ขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะใส่กระเทียมค่ะ เด็กๆนะคะ ใส่ไปเพื่อเกิดความหอมนะคะ คนให้มีกลิ่นหอมนะคะ
ไปเป็นอะไรคะคุณน้อง
ต่อไปเป็นเนื้อหมูนะคะ
อ่าเนื้อหมูนะคะเด็กๆอ่าเนื้อหมูมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ
คุณครูออนช่วยคนนะคะ เดี๋ยวคุณน้องจะใส่นะ
ได้ค่ะ
เด็กๆคะ เราใส่กุ้งนะคะ
อ่ากุ้ง แล้วต่อไปใส่อะไรคะคุณน้อง
ต้องให้สุกก่อนนะคะ
ต้องให้หมูสุกก่อน
ใช่ค่ะ
หมูกับกุ้งสุกก่อนนะคะ น้องได้กลิ่นหรือยังคะหอมหรือยังคะเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เอาให้มันเป็นสุกๆเลยนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่แฮมค่ะ แฮมนะคะเด็กๆ ไป ขั้นตอนต่อมา กุนเชียงนะ เด็กกุนเชียงนะคะ ผัดให้สุกเลย หอมๆเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ของสัตว์นะคะ เนื้อสัตว์นะ ไข่ค่ะ ผัดให้ไข่สุกนะคะ พอไข่สุกแล้วเด็กๆใส่ข้าวเลยนะคะ
ค่ะ
เด็กๆก็คนนะ อี้นะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากัน ให้ครูออนช่วยนะคะ
ค่ะ
ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ พอเข้ากันแล้วเด็กๆก็ใส่แครอท แครอทนะคะ โรยไป แล้วก็เด็กๆหอมหัวใหญ่นะคะ หอมหัวใหญ่มีประโยชน์นะคะ หอมหัวใหญ่ ที่ขาดไม่ได้นะคะ สับปะรด เด็กๆสับปะรดนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ คนไปเลย อ้าว เรามาถึงการปรุงแล้วนะคะเด็กๆ อ้าว ใส่อะไรคะ อ๋อ ลืมไป เราต้องใส่ผงกะหรี่ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะเด็กๆ ผงกะหรี่นะคะ เราใส่ให้เป็นสีสันแล้วก็ได้หอมด้วยนะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ โรยบางๆ เอาให้หอมๆ อ่า ต่อไปค่ะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะจ๊ะ เหยาะน้ำปลานิดหน่อย กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะคะเด็กๆ อ้าว พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วนะคะเด็กๆ เราก็ใส่ผักโรยเลยค่ะ ต้นหอมนะ เอาส่วนผสมไม่เข้ากันเลย อ้าว ข้าวผัดของเราใกล้เสร็จแล้วนะคะ อ้าว ครูอ้อน เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะคะ สับปะรด เดี๋ยวเราตักใส่สับปะรด ใส่ในสับปะรดเลย จะได้เป็นข้าวผัดสับปะรด
<laughs> ร้อนช่วยไหมคะ น้องใส่นะคะ
อ่า เด็กๆ ดูสิคะ น่ากินไหมเอ่ย โอ้โห อ่า
ค่ะเด็กๆคะข้าวผัดสับปะรดนะคะเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายใช่ไหมคะเด็กๆเพราะมีสารอาหารครบห้าหมู่นะคะ ค่ะเด็กๆเด็กๆต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะเพราะว่าถ้าเด็กๆทานอาหารไม่ครบห้าหมู่นะคะอาจจะทำให้เด็กๆนะคะร่างกายไม่แข็งแรงหรือไม่เจริญเติบโตนะคะครูออนก็ฝากไว้นะคะว่าให้เด็กๆรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะเด็กๆและเด็กๆคะอย่าลืมนะคะถ่ายรูปคู่กับอาหารจานโปรดที่เด็กๆชอบรับประทานที่สุดแล้วส่งลงมาในไลน์กลุ่มให้คุณครูดูด้วยนะคะ
บูรณาการทักษะวิชาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะให้เด็กๆได้เรียนรู้ค่ะ คำศัพท์อยู่หนึ่งคำนะคะ คำว่าไข่ค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านและออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ พยัญชนะต้นนะคะของคำว่าไข่ค่ะ คือตัวอักษรขอไข่ เด็กๆลองออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอไข่ เดี๋ยวเราลองมาสะกดไปพร้อมๆกันนะคะ ขอไอไข่ไม่เอกไข่ ขอไอไข่ไม่เอกไข่ บูรณาการทักษะวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ออกเสียงและสะกดไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะ
Egg.
ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Egg.
มีภาษาอังกฤษนะคะ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ E G G
Egg.
ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Egg.
แปลว่าไข่ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆมาอ่านหนังสือค่ะ หนังสือที่เด็กๆจะได้อ่านนะคะ คือหนังสือ New Active ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดไปหน้าที่ห้าค่ะ หน้าที่ห้านะคะ เด็กๆเห็นหรือยังเอ่ย คือตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ คือตัว C ค่ะ วันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ อ่านและออกเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะ
Cat.
มีตัว C A T
Cat.
แปลว่าแมวค่ะ ต่อมานะคะ คำที่สองค่ะ
Car. Car.
มีตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ คือตัว C A R
Car.
แปลว่ารถค่ะ ต่อมาคำที่สามค่ะ
Chair. Chair.
มีอักษรภาษาอังกฤษนะคะ มีตัว C H A I R
Chair.
แปลว่าเก้าอี้ค่ะ หน้าที่หกนะคะ ก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษค่ะ ตัว D นะคะ เดี๋ยวเราลองมาเรียนรู้คำศัพท์คำที่หนึ่งค่ะ
Dog. Dog.
มีตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ตัวแรกค่ะ D O G
Dog.
Dog แปลว่าสุนัขค่ะ ต่อมาค่ะ ตัว D คำที่สองนะคะ
Duck. Duck.
มีตัวภาษาอังกฤษค่ะ คือตัว D U C K
Duck.
แปลว่าเป็ดค่ะ ตัว D นะคะ คำศัพท์คำที่สามค่ะ
Door. Door.
มีตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ คือตัว D O O R
Door.
แปลว่าประตูค่ะ เด็กๆ คะ อย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนนะคะ ตั้งแต่ตัวอักษร A B C แล้วก็ D ค่ะ ครูนะคะก็จะมาแนะนำวัสดุอุปกรณ์นะคะ ของวันที่ สิบเก้า เดือนสิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ หนึ่ง สีเทียน สอง ยางลบ สาม ดินสอ สี่ ก็จะเป็นหนังสือเสริมประสบการณ์นะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กค่ะ วันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้ทำแบบฝึกหัดหนังสือเสริมประสบการณ์ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดไปแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสอง ค่ะ อาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ค่ะ คำสั่งนะคะก็คือให้วงกลมล้อมรอบภาพอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ เอาเด็กๆคะ รูปภาพของเด็กคนที่หนึ่งนะคะ ให้วงกลมอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ เอาเด็กๆลองช่วยคุณครูสังเกตและเปรียบเทียบดูนะคะ อาหารที่มีประโยชน์คืออะไรคะ ระหว่างลูกอมกับกล้วยค่ะ คืออะไรคะ ใครรู้คำตอบแล้ว เด็กๆรู้คำตอบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อาหารที่มีประโยชน์ก็คือกล้วยค่ะ เอาวงกลมกล้วยเลย เพราะว่ากล้วยเป็นผลไม้นะคะ ต่อมาค่ะ ที่สองนะคะ ข้อที่สองค่ะ อาหารที่มีประโยชน์นะคะ รูปในจานค่ะ รูปแรกก็จะเป็นอาหารนะคะ ก็คือข้าวไข่เจียวค่ะ มีผักด้วย แล้วก็รูปทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายค่ะ อาหารที่มีประโยชน์นะคะ ของเด็กคนที่สองก็คือ ข้าวไข่เจียวค่ะ เพราะว่ามีข้าวด้วย ข้าวก็คือคาร์โบไฮเดรต ไข่ก็คือโปรตีน และมีผักนะคะ ผักก็จะเป็นเกลือแร่ค่ะ ต่อมาเด็กหญิงคนที่สามนะคะ มีน้ำอัดลมค่ะ ก็คือโซดา และก็ ภาพทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นนมค่ะ เด็กๆคิดว่าระหว่างโซดากับนม อันไหนมีประโยชน์คะเด็กๆ ก็ต้องเป็นนมใช่ไหมคะ เพราะนมจะทำให้ ร่างกายของเด็กๆแข็งแรง และก็ถ้าดื่มนมเยอะๆนะคะ สร้างกระดูกค่ะ ต่อมาเด็กหญิงคนที่สี่นะคะ ภาพไหนมีประโยชน์ระหว่างรูปภาพ ปลากับรูปภาพขนมนะคะ ขนมกรุบกรอบค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าภาพไหนมีประโยชน์คะ อาหารไหนนะ ก็ต้องเป็น ปลาใช่ไหมคะ เอาเด็กๆวงกลม รูปภาพปลาค่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ของใช้บนโต๊ะอาหาร คำสั่ง ระบายสีภาพของใช้ที่เหมาะสมกับภาพอาหารที่กำหนด น้องทามหิวข้าวมาก ช่วยน้องทามเลือกของใช้ที่เหมาะสมกับอาหารหน่อยครับ เมนูนี้นะคะเด็กๆก็คือเมนู ก๋วยเตี๋ยวค่ะ อุปกรณ์ไหนนะคะที่จะมาช่วยให้น้องทามนะคะ ได้กินก๋วยเตี๋ยวค่ะเด็กๆ ระหว่าง ตะเกียบหรือว่ามีดคะ ก็ต้องเป็นตะเกียบใช่ไหมคะ ตะเกียบจะเป็นคู่ค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ระบายสีตะเกียบเลยค่ะ ต่อมาค่ะ รูปที่สองนะคะ ก็จะเป็นขนมหวานค่ะ ขนมหวานนะคะ ก็คือลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ อะไรที่สามารถตักลอดช่องเนาะ ตักลอดช่องได้ เพราะว่าลอดช่องนะคะ จะมีลักษณะเป็นเส้นๆค่ะ แล้วก็มีน้ำด้วยค่ะ ระหว่างช้อน หรือว่าตะเกียบคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าอะไรเอ่ย ที่จะสามารถตักขนมหวาน ก็ต้องเป็นช้อนใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายช้อนค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นข้าวไข่เจียวค่ะ มีผักด้วย เมนูข้าวไข่เจียวนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยข้าว แล้วก็ไข่ แล้วก็ผักนะคะ ของใช้อันไหนเหมาะสมกับข้าวไข่เจียวคะ ระหว่างมีดแล้วก็ช้อนส้อมคะเด็กๆ อืม อะไรนะ ใช้มีดตักได้ไหม ตักทานข้าวใส่ปากได้ไหม ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมีดจะบาดเนาะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่เหมาะสมก็ต้องเป็นช้อนกับส้อมค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ระบายสีเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนำงานมาส่งคุณครูที่โรงเรียนด้วยค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะก็จะปั๊มดาวให้เด็กๆเลย
วันนี้นะคะ คุณครูโปรยและคุณครูปาก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย